ครับเป็นการทดสอบลำโพงระหว่างตัว Black Shark 3 Pro แล้วก็ S 2 0 Ultra กันนะครับ Fish boy from the TV? It's Fish Man. Hey, buddy, you that fish boy from the TV? It's Fish Man. A hero. I'm not a king. The world needs something more. A hero. Aquaman. Get a PG-13. See the extended video on YouTube now. Hey buddy, you got fish? Get a PG-13. See the extended video on YouTube now. ครับก็จบไปแล้วครับในการทดสอบลำโพงทั้ง2รุ่นระหว่างตัว b a c k Shark 3 Pro แล้วก็ทาง S 2 0 Ultra นะครับก็ต้องบอกครับว่าทั้ง2รุ่นนี้นั้นถือว่าเป็นรุ่นที่ทำออกมาจอใหญ่มากๆทั้งคู่นะครับผมส่วนทาง b a c k Shark 3 Pro นั้นจะมาพร้อมกับจอ7.1นิ้วแน่นอนว่าเลยเอามาเทียบกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าในรุ่นก่อนนั้นก็เอามาเทียบกับ S 20 Ultra ให้ชมกันในส่วนของลำโพงนันก็ต้องบอกว่าทาง S 2 0 Ultra ยังคงทาได้ดีกว่านะครับ ในเรื่องของความดังมิติเสียงนั้นชัดเจนเลยว,ว่า lg 1 0 u อันตาทำได้ดีกว่าเสียงดังชัดเจนกว่ามิติเสียงโอเคกว่าเยอะเลยส่วน black shark 3 pro หรือว่า black shark 3เมื่อเอามาเทียบกันเสียงมันยังไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับแต่ตำแหน่งการวางของมันทำให้เวลาจับเล่นเกมนั้นมันจะไม่บางเท่าไหร่แต่สงในความดังหรือว่ามิติเสียงความหนักแน่นพวกนี้ทาง S20 u l อันยังคงทำได้ดีกว่า black shark 3แล้วก็ black shark 3 pro ครับ ก็เป็นมาณนี้นะครับในส่วนของลำโพงทั้ง2รุ่นก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายอย่างมากเพราะว่าทาง b a c k s ชาร์ก3 Pro นั้นเครื่องใหญ่กว่าแต่เสียงลําโพงนั้นกลับด้อยกว่าทาง S20 Ultra แบบชัดเจนเลยงั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด s u b สไครต์ไว้ด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Tech HL Battle สำหรับวันนี้นมินาขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ก่าหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ